สวัสดีครับ ก่อนรับชมรับฟังคลิป ขอแรงสนับสนุนเล็กๆ จากทุกคน ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
ผมเพิ่งกลับมาจากไต้หวันครับ ไปดูการแข่งขันฝีมือแรงงานเยาวชนมา แล้วมันมีภาพหนึ่งที่แบบ โอ้โห ติดตาผมมากเลย คือเป็นภาพเด็กไทยวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งครับกำลังโบกธงชาติไทยด้วยความภาคภูมิใจสุดๆเลยนะ หลังจากที่พวกเขาเพิ่งแข่งทักษะเสร็จ ไม่ใช่ในสนามรบนะครับ แต่อยู่ในสนามแข่งทำผม แข่งทำอาหาร แข่งออกแบบเกม 3D หรือแม้แต่สาขาเมคคาทรอนิกที่มันซับซ้อนมากๆ
เป็นภาพที่น่าสนใจมากเลยนะคะ มันเหมือนกับการตีความคำว่าการทำเพื่อชาติในมุมที่กว้างขึ้น ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การสู้รบ แต่คือการทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อสร้างชื่อให้ประเทศ
ใช่เลยครับ มันทำให้ผมคิดว่า เอ๊ะ ความรักชาติที่แท้จริงเนี่ย บางทีมันอาจจะวัดกันที่ความไว้วางใจก็ได้นะ คือเด็กๆกลุ่มนั้นเขาก็เชื่อมั่นในทักษะของตัวเอง ประเทศก็เชื่อมั่นในตัวเขา แต่พอเราหันกลับมามองเรื่องใหญ่ ๆ อย่างการป้องกันประเทศ ประเด็นเรื่องความไว้วางใจระหว่างรัฐกับประชาชนเนี่ย กลับดูเหมือนจะเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดเลย โดยเฉพาะในเรื่องที่กำลังร้อนระอุจากข้อมูลหลายแหล่งที่เราได้มา ทั้งโพสต์จากคนในพื้นที่เอง แถลงการณ์จากกองทัพแล้วก็บทวิเคราะห์ต่างๆ กรณีผาอินทรีย์ที่ชายแดนตอนนี้ครับ เราจะมาลองเจาะลึกเรื่องนี้กัน เริ่มจากต้นเรื่องเลยนะครับ มีโพสต์ในโซเชียลมีเดียอ้างว่าอาจมีทหารกัมพูชาเข้ามาที่ผาอินทรีย์จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งกองทัพก็ออกมาตอบโต้ทันทีเลยว่า นี่คือข่าวเท็จ
ค่ะ
เรื่องน่าจะจบ แต่ดูเหมือนมันไม่จบง่ายๆเลย
ประเด็นนี้ถ้าเรามองแค่ว่าเป็นข่าวจริงหรือข่าวเท็จเราอาจจะพลาดหัวใจสำคัญของมันไปเลยนะคะ ในแวดวงความมั่นคง เรามองว่าโพสต์ลักษณะนี้ไม่ใช่แค่ข่าวลือค่ะ แต่มันคือสัญญาณเตือนจากคนในพื้นที่
ขอขัดจังหวะนิดนึงนะครับคำว่าวิตกจริตที่หลายคนใช้เนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าเขาคิดไปเองใช่ไหมครับ แต่มันมาจากประสบการณ์ตรงในอดีต
ใช่เลยค่ะ เขาไม่ได้กังวลขึ้นมาลอยๆนะคะ คือประชาชนแถบนั้นเขามีบทเรียนราคาแพง มีความทรงจำฝังใจจากการที่ทหารไทยเคยปล่อยให้ทหารกัมพูชาเข้ามายึดพื้นที่สำคัญอย่างเนิน 745 เนิน 741 หรือปราสาทตาควายมาแล้วในอดีต ความรู้สึกไม่ไว้วางใจมันก่อตัวขึ้นมาจากเหตุการณ์จริงพวกนั้นล่ะค่ะ
แต่ในมุมของกองทัพการที่มีคนโพสต์แบบนี้โดยอาจจะยังไม่มีหลักฐานชัดเจนเนี่ยมันก็อาจจะสร้างความตื่นตระหนกโดยไม่จำเป็นได้เหมือนกันนะครับ เขาก็มีเหตุผลที่ต้องรีบออกมาบอกว่าเป็นข่าวเท็จหรือเปล่าครับ
แน่นอนค่ะ ในมุมของการควบคุมสถานการณ์ การรีบออกมาปฏิเสธเป็นสิ่งที่กองทัพต้องทำ แต่สิ่งที่เราต้องเข้าใจคือ คนในพื้นที่เขาเห็นการเคลื่อนไหวที่คนนอกไม่เห็น ทหารกัมพูชาเนี่ยเขาขึ้นชื่อว่าเป็นพวกขยันเดิน คือเดินลาดตระเวนสำรวจตลอดเวลา มันมีความเป็นไปได้สูงมากที่เขาอาจจะเดินล้ำเข้ามาในพื้นที่นั้นจริง ๆ แต่ยังไม่ถึงขั้นจะเข้ามายึดครอง เพราะผาอินทรีอาจจะไม่ใช่จุดยุทธศาสตร์สำคัญขนาดนั้น โพสต์ที่ออกมาจึงเหมือนการตะโกนบอกด้วยความปรารถนาดีว่า เฮ้ ช่วยมาดูตรงนี้หน่อยสิ มันมีอะไรไม่ชอบมาพากลนะ มากกว่าจะเป็นการสร้างข่าวปลอมเพื่อทำลายความมั่นคง
แล้วมันก็บานปลายขึ้นไปอีกเมื่อคนโพสต์เขาสวนกลับกองทัพด้วยประโยคที่ผมว่าทำเอาหลายคนมีสะอึกเลย เขาถามกลับไปตรงๆเลยว่า เคยเห็นกองทัพบกแถลงยอมรับว่าเสียปราสาทตาควาย หรือเนินต่างๆ บ้างหรือยัง โอ้โห ประโยคนี้มันเหมือนเป็นเสียงสะท้อนของความรู้สึกไม่เชื่อใจที่มันสะสมมานาน
ประโยคนี้คือหมัดน็อกเลยค่ะ มันชี้ไปที่ปัญหาเรื้อรังเรื่องการสื่อสารของกองทัพ ที่มักจะบอกความจริงไม่หมด มันไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ ย้อนไปกรณี 11 จุดที่เคยเป็นประเด็นก่อนหน้านี้ การสื่อสารของกองทัพทำให้คนทั่วไปเข้าใจว่าเรายึดพื้นที่คืนได้ทั้ง 11 จุด
อ๋อ เหมือนกับการบอกว่าเราสอบได้คะแนนดีขึ้น แต่ไม่ได้บอกว่าข้อสอบมันง่ายลงหรือเปล่า พอคนมารู้ทีหลังว่าความจริง 9 ใน 11 จุดเป็นพื้นที่เดิมที่เราครองไว้อยู่แล้ว แค่รักษาไว้ได้ แถมได้พื้นที่เพิ่มมาเล็กน้อยแค่ 1.4 ตารางกิโลเมตร ความเชื่อใจที่เคยมีมันก็หายไปเลย
ถูกต้องค่ะ มันสร้างความรู้สึกว่ากองทัพกำลังปิดบังอะไรบางอย่าง ซึ่งเป็นสิ่งที่อันตรายมากในสถานการณ์ที่ละเอียดอ่อนแบบนี้ โดยเฉพาะเมื่อคนในพื้นที่บางครั้งอาจจะรู้ข้อมูลหน้างานดีกว่าทหารบางส่วนด้วยซ้ำ เพราะเขาเดินป่าหาของป่า เขาเห็นร่องรอยการเคลื่อนไหวต่างๆ ตลอดเวลาไงคะ ดังนั้นนี่คือตัวอย่างแรกเลยค่ะ ของสิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้ คือช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างสิ่งที่รัฐสื่อสารออกมา กับสิ่งที่คนหน้างานเขารู้สึก และหวาดระแวงจริง ๆ
ครับ ปัญหาเรื่องความไม่ไว้วางใจที่เกิดจากข่าวลือ หรือข่าวเท็จที่ผาอินทรีย์มันก็เรื่องหนึ่งนะครับ แต่มันก็มีอีกเหตุการณ์ที่ความจริงซึ่งหน้าเลยกลับถูกทำให้เงียบอย่างน่าประหลาดใจ นั่นก็คือกรณีน่าเศร้าของนักท่องเที่ยวจีนที่ไปเหยียบทุ่นระเบิดจนบาดเจ็บสาหัส
กรณีนี้เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมากในแง่ภูมิรัฐศาสตร์ค่ะ โดยปกติแล้วถ้ารู้ว่าพลเมืองจีนได้รับบาดเจ็บในต่างแดน โดยเฉพาะจากเหตุการณ์ที่อาจเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งชายแดนเนี่ย รัฐบาลจีนมักจะออกมาเคลื่อนไหวทันทีและส่งเสียงดังมาก
ใช่เลยครับ เรื่องนี้แปลกมาก ปกติจีนนี่คือ Wolf Warrior ของแท้เลยนะ ใครแตะพลเมืองเขาไม่ได้เด็ดขาด ทำไมครั้งนี้ถึงเงียบกริบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรที่เรามองไม่เห็นหรือเปล่าครับ
มีข้อสันนิษฐานที่น่าสนใจอยู่สองทางนะคะ ทางแรกคือมีความเป็นไปได้ว่าผู้บาดเจ็บอาจไม่ใช่นักท่องเที่ยวทั่วไป แต่อาจเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายธุรกิจสีเทา หรือที่เรียกว่าจีนเทา ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้น รัฐบาลจีนเองก็คงตกอยู่ในภาวะอิหละอีเหลือ
อ๋อ เข้าใจได้ครับ คือถ้าออกมาปกป้องก็เท่ากับยอมรับว่าคนของตัวเองเข้ามาทำธุรกิจผิดกฎหมายในพื้นที่ชายแดน
ก็ประมาณนั้นแหละค่ะ แต่อีกเหตุผลหนึ่งซึ่งอาจจะสำคัญกว่า คือเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ที่ซับซ้อน จีนมีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นกับกัมพูชามาก การสนับสนุนของจีนคือกุญแจสำคัญในหลาย ๆ เรื่องของกัมพูชา ทีนี้ถ้าจีนออกมาเคลื่อนไหวเรื่องทุ่นระเบิดอย่างจริงจัง มันจะกลายเป็นการเข้าทางไทยโดยปริยาย
หมายความว่าถ้าจีนโวยวายเรื่องทุ่นระเบิด ก็เท่ากับการยอมรับไกลๆว่ามีทุ่นระเบิดจริง และอาจจะเป็นของใหม่ ซึ่งมันก็จะไปสนับสนุนข้อกล่าวหาของไทย ที่บอกว่ากัมพูชาเป็นคนวาง ในขณะที่กัมพูชาก็ปฏิเสธมาตลอด จีนเลยติดอยู่ตรงกลางสินะครับ
ถูกเพ่งเลยค่ะ จีนถูกบีบให้ต้องเลือกข้างระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งแน่นอนว่าเขาไม่อยากทำ ดังนั้นการนิ่งเงียบจึงเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับจีนในสถานการณ์นี้ เพื่อรักษาความสัมพันธ์กับทุกฝ่ายไว้ ผลก็คือ ขานี้แม้จะเป็นขาจีน แต่กลับไม่ได้สร้างแรงกระเพื่อมอย่างที่หลายคนคาดการไว้ในตอนแรกเลย กลายเป็นความเงียบที่ดังที่สุดในสถานการณ์นี้ไป
โอเคครับ ดังนั้นเราจึงอยู่ในสถานการณ์ที่ประชาชนในพื้นที่ก็ไม่ไว้ใจคำแถลงของกองทัพ แล้วมหาอำนาจในภูมิภาคก็เลือกที่จะเงียบ ท่ามกลางสุญญากาศแห่งความเชื่อมั่นนี้ ผู้นำของเราก็ออกมาพูดด้วยถ้อยคำที่แข็งกร้าวมาก นายกรัฐมนตรีประกาศว่าจะต้องไม่มีขาที่ 8 ที่จะไม่ยอมให้ทหารไทยบาดเจ็บอีก และกองทัพก็บอกว่าพร้อม 100%คำว่าพร้อมในที่นี้ฟังดูน่ากลัวนะครับ เหมือนเราพร้อมจะบวกได้ทุกเมื่อ แต่ในทางทหารจริง ๆ มันมีความหมายซับซ้อนกว่านั้นใช่ไหมครับ มันไม่ใช่แค่การมีอาวุธครบมือ
ถูกต้องค่ะคำว่าพร้อมรบในบริบทของกองทัพ ไม่ได้หมายความว่าเราพร้อมจะเปิดฉากยิงกันในวันพรุ่งนี้นะคะ แต่มันหมายถึงการเตรียมการทุกอย่าง ทั้งกำลังพล ยุทโธปกรณ์ แผนการรบ ทุกอย่างอยู่ในจุดที่พร้อมปฏิบัติการได้ทันที แต่กำลังรอเงื่อนไขที่เหมาะสมอยู่ ซึ่งมีอยู่2ข้อหลักๆ
เงื่อนไขอะไรบ้างครับ
ข้อแรกเราจะไม่ใช่ฝ่ายเริ่มก่อน หรือที่ในวงการทหารเรียกกันง่ายๆว่า รอเขมรเปิดค่ะ เราจะรอให้กัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มปฏิบัติการทางทหารก่อนเสมอ
เพื่อสร้างความชอบธรรมให้เราในฐานะผู้ถูกกระทำก่อน เป็นฝ่ายตั้งรับไม่ใช่ผู้รุกราน แล้วข้อที่2ล่ะครับ
ข้อที่ 2 คือการรอความชอบธรรมหรือ justification ค่ะ คือการต้องมีเหตุผลที่หนักแน่นและเพียงพอในสายตาประชาคมโลก ที่จะใช้กำลังทางทหาร ซึ่งหลายฝ่ายคาดการณ์ว่าความชอบธรรมนั้น อาจจะเกิดขึ้นระหว่างที่ทหารไทยปฏิบัติภารกิจเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่ทับซ้อน
พอจะนึกภาพออกครับ คือเราเข้าไปเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อความปลอดภัยของประชาชน ซึ่งเป็นภารกิจด้านมนุษยธรรม แต่พื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ที่กัมพูชาอ้างสิทธิ์และไม่อยากให้เราเข้าไป ถ้าเกิดการปะทะกันตรงนั้น เราก็จะมีเหตุผลนั้นชอบธรรมในการตอบโต้กลับไป
นั่นคือฉากทัศน์ที่มีความเป็นไปได้สูงมากค่ะ มันจะเป็นการสร้างความชอบธรรมที่สมบูรณ์แบบให้กับปฏิบัติการทางทหารของเรา
แต่มีจุดหนึ่งที่น่าสังเกตนะครับ คือช่วงที่ภาคใต้ของไทย เจอปัญหาน้ำท่วมหนักมาก ซึ่งเป็นช่วงที่เราน่าจะอ่อนแอที่สุด เพราะต้องแบ่งสรรกำลังและทรัพยากรไปช่วยผู้ประสบภัย ทำไมกัมพูชาถึงไม่ฉวยโอกาสสร้างสถานการณ์ในตอนนั้นล่ะครับ ถ้าเขาอยากจะรบจริง ๆ นั่นน่าจะเป็นจังหวะที่ดีที่สุดของเขา
นั่นเป็นสัญญาณที่สำคัญและน่าสนใจมากค่ะ การที่กัมพูชาไม่ได้สร้างสถานการณ์ใด ๆ ในช่วงที่เรากำลังวุ่นวายกับปัญหาภายในประเทศ มันสะท้อนให้เห็นว่า ลึกๆแล้ว ลึกๆแล้วฝ่ายกัมพูชาเองก็ไม่ต้องการรบถ้าไม่จำเป็นเช่นกัน พวกเขาก็คงประเมินแล้วว่าต้นทุนของสงครามมันสูงเกินไปสำหรับพวกเขาเหมือนกัน แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่ได้อยู่นิ่งๆนะคะ มีการทำสงครามจิตวิทยาควบคู่ไปด้วย
สงครามจิตวิทยาแบบไหนครับ
เราจะเริ่มเห็นคลิปวิดีโอที่ฝั่งกัมพูชาโพสต์ลงโซเชียลมีเดียค่ะ เป็นภาพทหารร้องรำทำเพลง เต้นรำกันอย่างสนุกสนาน ดูผ่อนคลายสบายใจ ซึ่งเป็นการส่งสารมายังฝั่งไทยแบบไม่ต้องใช้คำพูดว่า ฉันไม่เครียดนะ ฉันไม่กลัวพวกแกหรอก มันคือการกดดันทางจิตใจฝั่งเราไปในตัวทำให้ทหารของเราที่อยู่ในภาวะตึงเครียดรู้สึกกดดันมากขึ้น
เข้าใจแล้วครับ โอเค ดังนั้นเราจึงอยู่ในสภาวะที่ตึงเครียด เป็นเกมวัดใจที่ต่างฝ่ายต่างรอจังหวะที่ชายแดน ซึ่งมันก็เลี่ยงไม่ได้เลยที่แรงกระเพื่อมจากเรื่องนี้จะส่งผลมาถึงการเมืองในกรุงเทพ จากเดิมที่หลายฝ่ายคาดการณ์กันว่า น่าจะมีการยุบสภาประมาณเดือนมกราคม 2569 ตาม MOA ที่ทำกันไว้ แต่ตอนนี้กลับเริ่มมีข่าวลือหนาหูขึ้นมาว่า รัฐบาลอาจจะอยู่ยาวกว่านั้น มันมีอะไรเชื่อมโยงกันหรือเปล่าครับ
มันเชื่อมโยงกันโดยตรงเลยค่ะ เพราะพอมีข่าวลือว่าจะอยู่ยาว คำถามที่ตามมาทันทีก็คือ ด้วยเหตุผลอะไร อะไรคือเหตุผลที่มีน้ำหนักมากพอให้รัฐบาลต้องอยู่ต่อ และเลื่อนการเลือกตั้งออกไป ซึ่งเมื่อวิเคราะห์ดูแล้วเหตุผลเรื่องเศรษฐกิจหรือเรื่องอื่น ๆ มันดูจะไม่มีน้ำหนักพอ เหตุผลเดียวที่ดูจะแข็งแรงที่สุดในสถานการณ์นี้ก็คือ การสู้รบกับกัมพูชาค่ะ
หมายความว่าถ้าเกิดการสู้รบที่ยืดเยื้อ รัฐบาลก็สามารถอ้างความจำเป็นด้านความมั่นคง เพื่อที่จะอยู่ในตำแหน่งต่อได้
ถูกต้องค่ะ หากสถานการณ์ที่ชายแดนบานปลายและยืดเยื้อยาวนานเป็นเดือนๆ รัฐบาลก็อาจจะอ้างความจำเป็นที่ต้องมีรัฐบาลที่มีอำนาจเต็มในการบริหารจัดการสถานการณ์ฉุกเฉินนี้ได้
แต่ผมยังสงสัยนะครับ สมมุติว่าเกิดการปะทะกันจริง ๆ แต่จบลงในเวลาสั้นๆ แค่เดือนเดียว มันจะพอเป็นเหตุผลให้เลื่อนการเลือกตั้งออกไปได้นานเป็นปีเลยเหรอครับ ในทางการเมืองมันดูเป็นเหตุผลที่อ่อนไปหน่อยไหม
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากค่ะ การสู้รบเพียงช่วงสั้น ๆ อาจจะไม่ใช่เหตุผลที่แข็งแรงพอที่จะทำให้รัฐบาลอยู่ยาวไปได้จริง ๆ แต่มันส่งผลโดยตรงต่อคะแนนนิยมของรัฐบาลในปัจจุบัน ปัญหาน้ำท่วมที่ผ่านมาทำให้คะแนนนิยมของรัฐบาลตกต่ำลงไปมาก การเร่งเยียวยาผู้ประสบภัย จึงเหมือนเป็นก๊อกสุดท้ายในการกู้คะแนนกลับคืนมา
มันเหมือนเป็นดาบสองคมเลยนะครับ วิกฤตน้ำท่วมกำลังฉุดคะแนนนิยมลง แต่ถ้าเกิดวิกฤตที่ชายแดนขึ้นมา แล้วรัฐบาลกับกองทัพจัดการได้ดี แสดงภาวะผู้นำที่เข้มแข็ง ปกป้องอธิปไตยของชาติได้สำเร็จ มันก็อาจจะพลิกกลับมาเป็นผลบวกกับคะแนนนิยมได้เหมือนกัน
มีความเป็นไปได้สูงมากค่ะ ประวัติศาสตร์การเมืองโลกก็มีตัวอย่างให้เห็นบ่อยครั้งที่ภาวะสงครามช่วยพยุงคะแนนนิยมของผู้นำ แต่สิ่งที่น่าสนใจและน่ากังวลกว่านั้นคือ ข่าวลือเรื่องจะไม่มีการเลือกตั้ง มันไม่ได้ลือกันแค่ในแวดวงการเมืองนะคะ ในกองทัพเองก็ลือกันหนักมาก จนทำให้ทหารระดับปฏิบัติการเกิดความสับสน และคิดไปไกลถึงขั้นว่าจะมีการรัฐประหาร ซึ่งผู้บังคับบัญชาระดับสูงก็ต้องรีบออกมาสยบข่าวลือ และยืนยันแล้วว่าไม่เป็นความจริงแน่นอน
อ๋อ วันนี้เราเดินทางผ่านเรื่องราวที่ซับซ้อนหลายชั้นมากจริง ๆ ครับ เริ่มต้นจากภาพความภาคภูมิใจของเยาวชนที่นิยามความรักชาติในรูปแบบใหม่ ๆ จากนั้นก็เจาะลึกลงไปในปัญหาชายแดนที่เต็มไปด้วยข่าวลือ ซึ่งเผยให้เห็นรอยร้าวของความไว้วางใจระหว่างรัฐกับประชาชน แล้วก็ไปสำรวจเกมการทูตที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความเงียบของจีน และสุดท้ายทุกอย่างก็วนกลับมาเชื่อมโยงกับเกมการเมืองในประเทศอย่างแยกไม่ออกเลย
ถ้าจะมองหาธีมหลักที่ร้อยเรียงทุกเรื่องราวที่เราคุยกันในวันนี้เข้าไว้ด้วยกัน มันคือความตึงเครียดระหว่างเรื่องเล่าอย่างเป็นทางการ กับความรู้สึกที่แท้จริงของประชาชนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ผาอินทรีย์หรือท่าทีของรัฐบาล มันคือการต่อสู้กันระหว่างสิ่งที่รัฐอยากให้เราเชื่อ กับสิ่งที่คนธรรมดาสัมผัสได้จริง ๆ และอีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ ราคาของความไม่ไว้วางใจ ซึ่งเป็นต้นทุนที่สังคมต้องจ่ายเมื่อการสื่อสารของรัฐล้มเหลวในการสร้างความเชื่อมั่น
และก่อนจะจากกันไป ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้อย่างหนึ่งครับ ในเมื่อกองทัพบอกว่ากำลังรอความชอบธรรมเพื่อจะปฏิบัติการ แต่ถ้าหากว่าเหตุผลแห่งความชอบธรรมนั้นไม่เคยเกิดขึ้นเลย หรือฝ่ายตรงข้ามไม่เคยเปิดให้เราสักที สภาวะของการเตรียมพร้อมแต่ต้องรอแบบนี้ จะยืดเยื้อต่อไปได้นานแค่ไหน และต้นทุนทางจิตใจที่สังคมโดยรวม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งทหารที่ต้องประจำการในพื้นที่ชายแดน ต้องจ่ายไปกับสภาวะที่ก้ำกึ่งและเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนเช่นนี้คืออะไร
ขอบคุณที่รับฟังรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ